สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนำผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมาย ซึ่งในขณะนี้ คณะพนักงาน
ประกอบด้วย 1. นายอุทัยแซ่ม้า 2. นายชัยยา วัชระวนา 3. นายสุชัด และ 6 นายสายเวียนตูค่ะ ซึ่งสภ.เมืองกำแพงเพชรรับเป็นคดีอาญาที่ 1065/ ใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ก่อนการชันสูตรพลิกศพ โดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดี และร่วมกันนำพาคนต่างด้าวเข้ามีตำรวจผู้ประสานงานนะคะ คือร้อยตำรวจเอกอนุชิตทวีทรัพย์ล้ำเลิศ รองสารวัตรธุรการ
สวัสดีสื่อมวลชนครับนะสวัสดีสื่อมวลชนนะครับนะก็ วันนี้ก็ต้องชมเชยนะครับ ในส่วนของตำรวจภูธรภาค 6อ๋อคนแล้ว รวมทั้งศพด้วยไหม อ๋อศพ ครับ
ครับครับ
แต่ทราบอยู่แล้วว่ามันผิดกฎหมายใช่ไหม
น่าจะปิด
นั่นผิดนะนะก็ต้องให้ความร่วมมือนะจะได้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ
ครับ
นะในส่วนผู้การผมท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยให้ความเป็นธรรมนะครับนะพร้อมให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับนะแต่ก็ต้องผ่อนหนักเป็นเบาโดยการให้ความร่วมมือให้ข้อเท็จจริงนะครับ
ครับผม ครับผม
นะนะครับ นะเพราะว่าเมืองเรามีกฎหมายมีกติกาอยู่นะ
ครับ
นะครับ ยิ่งให้ความร่วมมือเท่าไหร่เราก็ยิ่งดีเท่านั้นแหละนะครับนะ นะครับ โอเคโอเคสื่อไม่มีอะไรนะครับไม่มีคำถามนะ วันนี้เป็นอะไร